นคุยกันสำราญเต็มที่ ห้องเช่าห้องนี้พี่จ่ายเงินค่าเช่าเดือนก่อน พี่เป็นคนเช่า แต่เขาเป็นผู้มานอน ปิดประตูลงกลอนเขาคงนอนทับรอยพี่ชาย ต้องลาห้องเช่า ไม่อยากเข้าขวางทางสวรรค์ ช่างแสบสันทนอดวงแดแม่คนหลายใจ แกะเงินกล่อง เช่าห้องให้น้องรองชาย เจ้าของรองเท้าเป็นใคร ช่างยามใจพี่ชายเหลือเกิน ต้องลาห้องเช่าไม่อยากเข้าขวางทางสวรรค์ ช่างแสบสันแท้นอดวงแดง
เสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้เป็นชุด 10 นิ้วนะครับ ภายใต้แบรนด์ผลิตภัณฑ์ของ gtx นะครับแรงนะครับสะใจเลยแหละ 10 นิ้วนี่นะครับสถานเลยครับ นั่งสบายนะครับ ตู้เล็กบางนิดเดียวนะครับ ฟังดังนอกรถได้เลย GTX ทั้งคันนะครับ ติดตั้งโดย Ks Sound ชลบุรี มี 2 สาขานะครับ มีฝั่งตะวันตก Ks Sound กาญจนบุรีนะครับฝั่งตะวันออก Ks Sound ชลบุรีนะครับใกล้ที่ไหนทำที่นั่นได้เลย